ฉันจะกลับมามองเห็นแล้ว
ดีใจด้วยนะครับที่รัก ต่อจากนี้ไปอ่ะคุณก็จะได้กลับมามองเห็นหน้าหล่อๆของผมเหมือนเดิมแล้ว
ตื่นเต้นจัง นิวจะได้กลับมามองเห็นแล้ว
ยินดีด้วยนะนิว
ขอบใจแกมากนะ ที่ดูแลฉันมาตลอดอ่ะ
คนที่บริจาคตาให้คุณถูกพบเป็นศพใต้โรงพยาบาลค่ะ
ฮะ มันจะเป็นไปได้ยังไงอะหมอ
นั่นสิคะ นี่พวกคุณทำงานกันยังไงอ่ะ ฉันจะฟ้องโรงพยาบาล
จะฟ้องได้ยังไงคะ มันไม่ใช่ความผิดของโรงพยาบาลนะ
โธ่ นี่เพื่อนฉันจะไม่มีทางกลับมามองเห็นเลยเหรอ
ช่างมันเถอะน้ำ มันต้องมีสักวันแหละ ที่ฉันกลับมามองเห็น
ผมเสียใจด้วยนะนิว
ถึงนิวจะมีเงินมากแค่ไหน นิวก็ซื้อดวงตาไม่ได้
เราก็เอาเงินไปทำอย่างอื่นไง
หึ ยังไงนะ
อ๋อ ผมหมายถึงว่าก็เอาเงินเนี้ยไปซื้อความสุขให้นิวไง